ตอนนี้ผมมีการ์ด อยู่ประมาณ ยี่สิบใบ นี่ ไม่รู้ตัวอะไรมั่งอ่านไม่ออก ไม่ใช่ตัวร้ายนะโอ้ทันจิโร่มาด้วย เว้ยตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้อันนี้ตัวอะไร นี่อ๋อนี่คืออาจารย์ ทันจิโร่เหรอ ตัวอะไรเนี่ยไม่รู้ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นการ์ดแคมปัส แล้วมีไอติมวอลด้วยนะ ทันจิโร่ทันจิโร่ตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เซนิสึ
ยามีเปล่านะยามีกินเปล่า ยาหมดหรือยัง
ยัง เออ ไม่รู้ ไม่กิน งั้นนี่ก็น่าจะ เข็ม เข็มแปดอย่างเดียว นี่ก็จะเป็นตัวที่สุ่มมา จากไอติมวอล นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ใคร ใครอยู่โรงเรียนไหนบ้างผมบอกเลยผมอยู่ชพนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย